อโลฮา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยสิ่งหล่อมาเลยนะเรา
ตัวหนึ่งก่อนอื่นมึงเอาไอ้แบมขึ้นมาหน่อยดิ น้องมันเตี้ยเหลือแต่หัวเนี่ย
ด้วยนะ
ก็ปกติไม่ใช่เหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่ก็สวยดิพี่
You are my special. You are my special. You are my special.
วันนี้เรา
มาเที่ยว
มาพร้อมกับมาเที่ยว
เบสรู้สึกไงบ้างครับที่ได้กลับมาช่องเฮียนี้
รู้สึกดีใจดีใจ เพราะว่าในที่สุดเวลาเราก็ว่างตรงกันสักทีเพราะว่าปกติที่ไปมาแบบว่าเขาว่าไม่ว่างว่างไม่ตรงกัน
หนึ่งบุคคลที่อันนี้ไหมแบบแล
ตัว secret อะตัว secret อะ
ตัว secret ใน Mayobear ไอ้เหี้ยนานๆโผล่
ตัว secret ใน Mayobear แต่ว่าคิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงทุกคนมากๆไม่ว่าจะเป็นคนที่มาดูไลฟ์หรือว่าคนที่อยู่ในไลฟ์ด้วยกันตอนนี้นะคิดถึงทุกคนนะมั่ว
ไม่เขินเลยอะมันโอ้
ฮะ
ไม่เป็นไรครับ
มันพวกมึงมั้เนี่ยกูฟังมานาน
ข้อต่อไปนี่คือตัวละครอะไร
โอ้ยสัตว์
อีกแล้วเหรอ
แย่ละ
มาแบบนี้มันยังตาตึงหัวใจตั้งแต่ตอนรอบก่อนหน้านั้น
กลัว แน่นอน
นี่ตัวละครอะไร
ยูกะ
ตอบก็คือ
อ่ะผิดแล้วรู้แล้ว
ว่าแล้วมาเหนือแม่งเกรียน
มันเป็นซีอเราเลยนะเว้ย
ขอโทษนะหนูยังไม่รู้หน้า CEO ด้วยซ้ำหน้า CEO เป็นไง
นี่แหละ
ตอนนี้ก็ได้รู้แล้วนะ
อย่างนี้แหละ
อันนี้ตอบตามความจริงเลยที่มึงเห็นตัวอะไรนี่ข้อยากเลย
โอ้ยกูเครียด
คิซากิเนี่ยคิซากิแน่นอน
คำตอบก็คือกู
ก็ไม่ได้พูดอะไรผิดนะ
เออก็มีสระอู
ไม่ได้อะไรผิดนะ
ไม่ผิด
ก็อยู่ใกล้ตัวแถมยังมีสระอูอยู่ในชื่ออีก
ก็จริง
หลังงานเจอกู
น่ากลัวจะไม่มี คือช้อยเนี่ยก็จะมีให้เลือกระหว่างยูกะจังโหระพาแตงโมและตูนกะจังมาดูกันนะครับว่าคำตอบจะเป็นอะไรเชิญตอบได้เลยฮะ
ตูนกะจังแน่นอน
กูไม่สนอะข้ออื่นอะไรก็ช่างแม่มันกูเลือกตูนกะจังอะแน่นอนอะกู
เลือกโหระพาไอ้เหี้ยกูชอบโหระพา
ดิวแล้วครับ
ตูนกะจังอยู่แล้วที่ใส่ซีโอก็ต้องมีสักทีเลย
เอาแล้วนะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ใช่ครับน้องเนยขาโหแล้ว
แตงโมออก
โอ้
ไอ้วะ
What the heck
ขอบคุณที่มันไม่ใช่หูกระโจงแล้วกัน
โหแล้วพาย
ไม่เดี๋ยววะ
โหระพาโหระพาขนาดหนักมีน้ำหนักถึง100 กิโล
ใช่โหระพาเนี่ย กูตาย
100 โล
น้องจูนพากมาแล้วกี่คลิปโดยตัวเลือกจะมี18 19ไม่มีเพราะพากตลอดไป17ฉันคิดว่าน่าจะ17
คิดว่า18ครับ
ไอสัตว์ กูก็จำไม่ได้แล้ว
ถ้าเอาที่แบบลองนับแบบมั่วๆนะเอาเท่าที่จำได้ยูกะเนี่ยขั้นต่ำมีประมาณ
88
5คลิปหรือเปล่าวะ เดา กึ่ง18โอ้ยถ้าคนอื่นเขาตอบถูกแล้วตูตอบผิดนี่คือแบบตูกากต่อย
เดี๋ยวนะแล้วน้องตูนเหรอครับ เฮ้ยมึงเงียบเลยแอบนับหรือเปล่าเนี่ย
ไม่คือหัวกูโล่งมากเลยไอ้สัตว์ไม่ได้เหี้ย คือนึกว่าตั้งแต่เปิดมามันก็มีแม่งอยู่แล้วอ่ะกูก็จำไม่ได้เลย ก็คือ จำจี้มะเขือปอบแปะกระเพาะหน้าแว่นพายเรือออดแอน19ครับ
19นะคำตอบที่ถูกก็คือ เก่งมากครับสมกับเป็นเลขาจริง10
อ้าวเฮียมัวถูก
บ้าบอ
อุ๊ย donate เหรอ
เฮ้ย donate ขึ้นนะ
นะคะคุณครู
เฮ้ย
สุขสันต์วันเกิดครับ
เฮ้ยไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย donate
เอา donate บังโอ้ยขอบคุณครับคุณอนันต์ใจ
ก็เอา donate ขึ้นมาข้างบนสิ เอามาทำเสิ
กูลืมเลย
ไม่เล่า
กูลืมเลย
อะไรครับเนี่ย
ที่มีมากูไม่เห็นเลย
วิ เอาครั้งหน้าถ้าจะไลฟ์อีกกรุณาเรียกกู
น้องจูนภาพเป็นยูกะอันนี้คือยูกะยูกะแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นตัวนำเลยกว่าเป็นตัวหลักเลยแบบนี้เป็นตัวหลักละอันนี้คือแบบยูกะจะเป็นตัว main หมดเลยถ้ามีแบบอะไรแฝงมาคือจะไม่นับอันนี้
อุ้ยตายแล้วให้คนอื่นตอบก่อนเพราะว่ามีความตอบในใจอยู่
ถ้าอยู่ในซีรีส์อ่ะแล้วก็รวมทุกๆอย่างมีประมาณ5แต่ถ้าไม่รวมประมาณ4นะเท่าที่จำได้นะ
ก็จะตอบว่า3
มันจะน้อยกว่านั้นเหรอวะ
คือจะมีที่มันเป็นในนี่ก็จริงนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบคลิปแยกอีกทีนึงนะแบบไม่ได้อยู่เดี่ยวๆอ่ะเดี่ยวๆที่จำได้ไหมนะมันมี2คลิป แต่3กับ4เนี่ยไอคลิป3พี่อ่ะหนูยังนึกไม่ออกเลยแต่นับภาษาอะไรกับคลิปที่4ว่าจะไปนึกออกได้ไง
ผมตอบ4คลิปครับผมกลับมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมาไม่รู้คุยอะไรกันแต่ผมตอบ4คลิปครับ
ลอกพี่ตูนหรือเปล่า
อันนี้ตอบ
ลอกอะไรเหรอเพิ่งเดินกลับมาเมื่อกี้
เอ้าเฉลย5คลิป
คลิปเหรอ
เวรกรรม เอา
นับคลิปไหนบ้าง นับคลิปไหนบ้าง
กูลืม อันนี้คือมึงต้องถามอดีตกูอะที่กูทำคลิปไอ้ช้อยนี้
คือในหัวน่ะจะมีงานยูกะ2งานที่เป็นคลิปไอแนวตั้ง2งานใช่ไหม
เชิญ อืม ใช่ ใช่
แล้วก็จะเป็นคลิปยูกะชุดพละอีก1งาน
อืม
มันก็จะกลายเป็น 3
ใช่
อืม
แล้วก็จะเป็นแบบซีรีส์ไอ
อ่า
ช่วงเวลาพิเศษกับคุณครูเป็น4เนี่ยมันมีแค่เนี้ย
อืม มันมีสองอัน
ที่มึงบอกว่าเป็นตัวหลักนะ
มันมีสองอันไงอันนั้นไงช่วงตอบคำถาม
ไม่ตอบคำถาม2อันอ่ะก็2ถูกไหมยูกะชุดพละสายใยอีกก็เป็น3ช่วงเวลาพิเศษอีกเป็น4ไม่ใช่เหรอ อ้าว
อ้าว
อะไรมึงเนี่ย
อ้าวหรือ
ห้ามาจากไหนวะ
กูนับผิด
หรืออันที่ห้าคืออันที่มีโนอาวะ
หรือ ที่มึงนับมันมีโนอาหรือเปล่าแต่มึงบอกว่าเป็นตัวหลัก
เออ
ไอ้นั่นยูกะเป็นตัวแทรกนี่นะแต่สุดท้ายก็โผล่มาแต่นั่นมันควรนับเป็นของโนอานะถ้าเกิดนับอันที่มียุทั้งยูกะและโนอา
กูขอประท้วงไอ้เหี้ย คนโกรธแม่งปัญญาอ่อน
ไงแบบว่าเกิดการประท้วงเกิดขึ้นเหรอ
ประท้วงไอ้เหี้ย
ขอโทษไงตอนเนี้ย
คือเพิ่งแบบว่าเมื่อกี้ไปแบบไปทำธุระมาแล้วแบบเพิ่งเปิดไปเปิดนั่งดูไลฟ์ย้อนหลังแบบว่าได้ยินเสียงตัวเฮ้ยเหี้ย
ก็ผมยังพูดคำเดิมว่า ยังไงนะขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่ คนที่อยู่ทั้งคนในไลฟ์แล้วก็คนที่มาจริงๆนะที่แบบว่ามาสละเวลามาที่จะอยู่ด้วยกันแบบนี้
อยู่กันแบบ
เพราะตรงเราแทบไม่อยู่ด้วยกันเลย
อืม
อย่างเบสเนี่ยเห็นได้ชัดสุดก็คือถ้าไม่มีเลยหรือว่าผมไม่ได้ชวนมาจริงคือแทบไม่มีเวลาได้คุยกันเลยนะ
ใช่ นานๆนานๆครั้งผมจะว่างเพราะว่าผมก็ค่อนข้างยุ่งกับแบบงานที่ทำหรือแบบ อะไรนู่นนี่แล้วก็เวลาว่างไม่ค่อยตรงกันด้วยฮะอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจครับฮอตหญิงแล้วไงไม่อยากอยู่
กูมันหยิ่งไงกูเฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงมัน
อ่าตรงนี้เลยไหมเคลียร์ให้มันจบจบตรงนี้เลยนะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหมตูนเอาเลยไหมตรงเนี้ยเลยแหละ
เออเอาแล้วไหมเอาแล้วไหมเอาแล้วไหม นวดนวดกันได้หมดรุ่นๆเออ
เอาเลยไหมไหนๆก็จบไลฟ์แบบว่า แบบอะไรนะไม่ใช่จบไลฟ์ดิไหนๆก็จบช่วงวันเกิดแล้วเอาเลยไหมตรงนี้เลยไหม
เออ ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
ไม่วันนี้หมดมุกจังวะแล้วปกติ
แต่ว่ายังไงก็พวกเราปกติถ้าเกิดเล่นกันก็มีแต่มุกแป๊กอะเพราะนั้นอย่าดีกว่าให้เป็นหน้าที่มิสเตอร์เบสจะดีแล้ว
ไม่คือกูว่าแรงเราหมดตั้งแต่ต้นแล้วเฮียก่อนยังไม่ไลฟ์อะแรงอย่างเยอะเลยตอนไลฟ์เรื่อยๆแรง
ครับ
โดนกูเจาะไอเย็นก่อนขึ้นไลฟ์ไอ้ดิไอ้เหี้ย
เออ
กูก็บอกแล้วนะกูบอกทั้งแบมบอกทั้งภูมิเก็บแรงไว้ไอ้สัตว์กูรู้ไอ้เบสอะแรงมันเยอะเดี๋ยวค่อยๆเล่นนี่ไงไอ้สัตว์ เดินไปแห้งทุกคนเลยไอ้เหี้ย
เจอดิเจอเข้าไปดิมุกกูเนี่ยบอกเลยว่าเจาะเข้าไปในใจเลย
นิ่ง
มึงกับกูคนทำแบบเหมือนแบบลุงเอไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยมันเป็นอะไรอะแชท
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับก็ทีมงานพวกเราจะมาอวยพรให้กับทุกคนนะครับในวันปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้ด้วยครับผม เชิญครับ
CEO Mayobear ผมเองนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งปีนี้และปีหน้านะครับ
สวัสดีชาว Mayobear ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเบสเองนะ ก็ขอบคุณที่ติดตาม Mayobear มาจนถึงท้ายปีนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ ถึงผมอาจจะไม่ได้โผล่มาให้ทุกคนเห็นบ่อย ถึงส่วนใหญ่จะชอบโดนตัดเป็นมีมและคลิป Fortnite ผมก็ยังไม่ได้ส่งให้มันนะ แล้วก็อย่าหวังเลย แต่ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดปีนี้นะครับ อยู่ด้วยกันมาจนถึงสิ้นปีแล้ว ขอให้ปีถัดไปเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วก็ขอ Happy New Year ทุกคนล่วงหน้าด้วยนะ เอาไว้เจอกันนะครับ ปีหน้าก็อย่าลืมติดตามพวกผมด้วยล่ะ บางทีอาจจะเจอผมไปโผล่บ่อยขึ้นก็ได้ใครจะไปรู้
เอาละเหล่าหนุ่มสาวที่กำลังเติบโตทั้งหลาย ปีใหม่แล้ว สนุกได้นะ แต่อย่าสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเชียวละ
สวัสดีค่ะ จูนนะคะจูนก็ได้มีโอกาสมาพูดสวัสดีปีใหม่ 2569 หรือว่าปีคศ 2026 กับทุกคนนะคะ เนื่องในปีใหม่ไทยนี้ จูนก็ขอให้ทุกคนยิ้มเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันเลยค่ะ ขอให้ทุกๆวันในปีใหม่นี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนผู้ติดตามรวมถึงคนดูคนไลค์ทุกคนเลยนะคะ ที่ คอย support คอยสนับสนุนทีมฝึกพากย์ Mayobear เสมอมาเลยค่ะ ก็หวังว่าทุกๆคนก็จะอยู่กับ Mayobear แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กีตาร์ฮิวาดีค่ะ ผู้ให้เสียงพากย์มุตสึกิ มิกะ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ แล้วก็ให้เสียงร้องในช่อง Mayobears Fandub ค่ะ เย้明けましておめでとうございます。皆さんが願っていることがすべて叶いますように。そして今年を超えてこれからもずっと一緒に成長していけたら嬉しいです。ก็ถ้าเสียงมันแปลกๆไปก็ขอโทษด้วยนะคะพอดีไม่สบายเสียงขึ้นจมูกแล้วก็ เป็นร้อนในด้วยค่ะ ปากขยับไม่ได้